เนี่ยครับ หลังจากเอา miracast Docking ต่อเข้ากับโทรทัศน์ทีวีของซัมเอ่อของ แอล จี นะครับ มันจะ ขึ้นเมนูที่ให้ใช้เริ่มการใช้งานของตัว miracast Docking ที่ซื้อมานะครับ ตอนนี้ผมจะเปิด เอ่อ เนี่ยฮะ จะเปิด ตัวของ ASUS นะครับ ตัว Play ทู ทีนี้มันจะเริ่มค้นหาแล้วก็เจอนะครับตัว พี ที วี เจ็ดสอง สอง เจ็ดสองศูนย์ นะครับ เราก็กดเลือก ตอนนี้มันกำลังจะเตรียมการเชื่อมต่ออยู่นะครับ อ่า ตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ จะเห็นว่า เอ่อ เมนู ของ ของตัว Asus Zenfone ห้า นะครับ มันจะเหมือนกับตัวที่ออกทีวีละ เราเลื่อนไปไงมันก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน อันนี้ผมจะลองเล่นตัวเพลงนะครับ หรือหนัง เดี๋ยวแสดงให้ดูครับ นี่หนังตัวนี้หนังที่โหลดมาจาก ในเน็ตนะครับ ตัวเรื่อง Step Up Step Up ตัวภาคใหม่ล่าสุดตอนปีเนี่ย หนึ่งสี่นะครับ จะลองเล่นดู ภาพก็โอเคนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ภาพเพิ่มออกมาก็ ภาพจากโทรศัพท์ออกมาไง อันนี้ก็ ทางในตัว miracast Docking ก็ แสดงภาพได้แบบนั้น อันนี้จะลองเข้าเมนูอื่นนะครับ เนี่ย อย่างของวิดีโอเพลง ก็เปิดเล่นได้ อันนี้จะเป็นภาพ เอ็ม พี สี่ ครับ นี้จะลองดูพวกไฟล์พวกเกี่ยวกับพวก เล่นแอปนะครับ เล่นแอปอย่างพวกทีวีไทยแลนด์ที่ผมชอบเล่นมาก ไว้ดูทีวีย้อนหลัง นี่ของช่องสามอ่ะ นี่จะดูแบบ เรียลไทม์ครับ แบบสดๆ อ่ะ นี่ช่องสามนะฮะ จากทีวีไทยแลนด์
สนับสนุนโดย บริษัทไทยคมจำกัด มหาชน สวัสดีค่ะกับ
Workpoint
ในวัย หกถึงสิบสอง ปี
โอเคนะ ใช้ได้นะ แต่เล่นเกมนี่ก็พอเล่นได้ครับ แต่ไม่แนะนำให้เล่น คือมันจะแหลก แหลกอยู่ สองสาม วินาที อย่างเล่น ตัวซับเวย์นะ ช้าหน่อยมันโหลดเกมอยู่ ก็จบรีวิวแบบย่อๆแบบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ